พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ คณิตศาสตร์ เล่มสอง
การบวกจำนวนคละที่ตัวส่วนเท่ากัน พลอยเดินออกกำลังวันแรกเดินได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตร วันที่สองเดินได้สองเศษสามส่วนห้ากิโลเมตร รวมสองวันพลอยเดินออกกำลังได้กี่กิโลเมตร หาคำตอบโดยใช้แถบเศษส่วน หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า บวกสองเศษสามส่วนห้า หาคำตอบโดยการคิดคำนวณ ปฏิบัติ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า สองเศษสามส่วนห้า รวมจำนวนนับได้สาม รวมเศษส่วนได้เศษสี่ส่วนห้า รวมทั้งหมดได้สามเศษสี่ส่วนห้า หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าบวกสองเศษสามส่วนห้าเท่ากับสามเศษสี่ส่วนห้า มาดูอีกหนึ่งวิธีคิดนะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าบวกสองเศษสามส่วนห้าเท่ากับวงเล็บเปิดหนึ่งบวกสองวงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษสามส่วนห้าวงเล็บปิด เท่ากับ สามบวกเศษหนึ่งบวกสามส่วนห้า เท่ากับ สามบวกเศษสี่ส่วนห้า เท่ากับสามเศษสี่ส่วนห้า รวมกลุ่มจำนวนนับหนึ่งกับสองได้สาม รวมกลุ่มเศษส่วนเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษสามส่วนห้าเท่ากับเศษสี่ส่วนห้านะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าบวกสองเศษสามส่วนห้าเท่ากับสามเศษสี่ส่วนห้า ดังนั้น พลอยเดินออกกำลังกาย สามเศษสี่ส่วนห้ากิโลเมตรนะครับ การบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนของเศษส่วนเท่ากัน ทำได้โดยหาผลบวกของจำนวนนับและหาผลบวกของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันแล้วนำมาบวกกันนั่นเองครับ